ช่วยปล่อยข่าว ว่าพลับพลาเป็นเมียลับๆของพ่อผมอีกคนหนึ่งในบริษัท
แกฉันอยากกินเค้กอ่ะ
จริง
ฉันชอบชาเย็น
ใช่ไหม
แล้วก็คนขายด้วย ไม่อยากจะพูดเลยอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
นี่มันน้องพับพาเด็กใหม่ที่เป็นหน้าห้องท่านประธานนี่
โอ้ใช่
โอ้ดิ อุ้ยดูแต่งตัวเซ็กซี่มากเลยเป็นเด็กเอ็นพิตตี้
มีอะไรกันน่ะคุณน้อง มีอะไรกันน่ะ
พี่แอนคะใครเอามาติดก็ไม่รู้อะค่ะ
อุ้ยดูดิ คุณพระ หรือว่าเด็กใหม่ท่านประธาน จะคือ
คืออะไรเหรอคะ
โอ๊ยแหมคุณน้อง จะให้เมาท่านประธาน พี่ก็ไม่กล้าพูดหรอกค่ะ
หลูกันแค่เนี้ยไม่พูดต่อหรอกค่ะ
ใช่ค่ะเปิดมาให้อยากรู้แล้วก็ต้องพูดต่อให้จบสิคะ
ใช่ใช่ค่ะโอ๊ยพี่ลำบากใจจังเลยอะ
พูดเถอะพี่แอนพูดต่อพูดต่อพี่
งั้นเหยียบไว้เลยนะคะ ห้ามบอกต่อนะคะ ได้ยินมาว่าท่านประธานอ่ะเขาจะเอาเด็กเอ็นมาชุบตัวแล้วก็ ไปเป็นเมียอีกคนนะคะคุณน้อง
เรื่องที่สงสัยกันก็เป็นเรื่องจริงสิก็ใช่ดิ ตายแล้วนี่
ดูสิคุณน้องแต่งตัวโป๊มากค่ะพี่แอนรับไม่ได้อย่างแรงเลยค่ะ
พี่แอน
ดูสิคะโอ้ย
คุณอุษา สวัสดีค่ะ
คุณพลับเพิ่งมาทำงานเหรอคะ
ใช่ค่ะวันนี้พับลางานครึ่งวัน
นี่ไงนี่ไงเด็กเอ็นท่านประธานอะ
เหรอที่ใช้เต้าไตนะเหรอสวยก็ยังว่าเนาะตี
มีอะไรหรือเปล่าคะ ทำไม ถึงพูดอะไรกันแบบนี้คะ
แหม ถึงว่าท่านประธานรับตรงเข้ามาเลย ไม่แปลกใจที่คนเขาเมาส์กันอะ
เกลียดจริงๆ พวกที่ไม่เรียนหนังสือ แล้วใช้เต้าไต่ แล้วแบบเนี้ยพวกเราจะตั้งใจเรียนเข้ามาทำไมวะ
เออใช่เงี้ยเอาเงินไปสั่นให้สวยชีวิตอะดีเวอร์
ก่อนอื่นเลยนะ ถ้าอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นเนี่ย ก็เลิกเมาท์มอยเรื่องของคนอื่นก่อน เพราะไม่ว่าจะสรรมาสวยขนาดไหน แต่ปากยังเน่าส่งกลิ่นเหม็นออกมาแบบนี้ ไม่มีประโยชน์นะ
เฮ้ย